เจ๊อ้อม หญิงวัย 38 ปี แม่ค้าขายปลาในตลาดสด เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เร่เข้ามาจ้า ปลาสวยๆ สดๆ ตาโตๆ แป๋วๆ เลยนะจ๊ะ เจ๊อ้อมนอกจากจะใจดีแล้ว ยังมีนิสัยอย่างหนึ่ง เขาชอบเล่นหวย และในทุกๆ งวด เขามักจะซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ทีละหลายใบ และแล้ววันที่เจ๊อ้อมรอคอยก็มาถึง
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก
ฮะ นี่ฉันถูกรางวัลที่ 1 เหรอ 60 ล้านเลย หลังจากสิ้นเสียงเจ๊อ้อม เสียงโห่ดังลั่นตลาด และเหล่าป้าๆ ก็ได้มาแห่แสดงความยินดีที่โชคหล่นทับเจ๊อ้อม วันรุ่งขึ้น เจ๊อ้อมได้เดินทางไปกองสลาก ความฝันที่ไม่เคยกล้าฝัน กลับกลายเป็นความจริง 60 ล้านบาทอยู่ในมือ ชีวิตน่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ต่อไปนี้ฉันจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้ว ข่าวแพร่สะพัดเร็ว ราวไฟลามทุ่ง บ้านป้าจะโดนยึดแล้ว ป้าขอยืมเงิน 50,000 สิ พี่ ลูกหนูป่วย หนูยืมเงินพาลูกไปหาหมอหน่อยสิ อ้อมเพื่อนรัก แต่ก่อนเธอลอกการบ้านของฉัน ตอนนี้ฉันลำบาก เธอให้ฉันยืมเงินหน่อยสิ ชีวิตหลังที่เจ๊อ้อมบุญหล่นทับ มันกลับไม่ราบรื่นแบบที่ฝันไว้ เจ๊อ้อมต้องลำบากใจกับคนที่มาขอหยิบยืมเงินไม่ขาดสาย และเมื่อทวงคืนเงินตามกำหนดที่คืน ก็ไม่เคยจะได้รับคืน แต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นคือ เจ๊อ้อมได้ตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย สวรรค์ช่างใจร้าย นี่ฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหรอเนี่ย นี่ใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าทุกขลาภใช่ไหมคะท่านผู้ชม แต่ชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ๊อ้อมก็ไม่ได้ทุกข์ใจมากมาย เจ๊อ้อมยอมรับชะตากรรม และได้หมั่นทำบุญบริจาคเงินสร้างวัด สร้างโบสถ์ สะสมบุญกุศลไว้ นำไปใช้ในชาติหน้า เจ๊อ้อมจึงตระหนักได้ว่า นี่หรือคือทุกขลาภนี่เอง ซึ่งเป็นการที่มีทรัพย์สินมากมาย แต่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บป่วยอย่างรุนแรง แล้วในชีวิตจริงของท่านผู้ชม เคยเจอเหตุการณ์แบบเจ๊อ้อมไหมคะ ที่ได้โชคมาเพียงเล็กน้อย แต่กลับต้องเสียทรัพย์ใหญ่ มากมายกว่าโชคที่ได้รับหลายเท่า นั่นคือทุกขลาภใช่ไหมคะ และทุกคนได้เจอเรื่องอะไรมาบ้าง คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยค่ะ ข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน หมั่นสร้างบุญบารมีไว้ เพื่อสะสมไปใช้ในชาติหน้า ใช้ชีวิตให้มีสติ